สวัสดีครับ จากกับผม รองรวมครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 13 นะครับ เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ผมออกเดินทางจากบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ มาเอาน้ำครับ มาเอาน้ำก็เลยสิกลับไปบ้านหนองไผ่ ทางไปพุ้นละ ทางผาแด่นนะครับ ขับรถ พอดีตัวล็อกบ่อยู่นะครับ มันจักผมเก็บไว้ไส ก็เลยใช้ไม้กันสั่นในการถ่ายทำมื้อนี้ ขับรถไปนำ ไปเบิ่งบรรยากาศปกตินะครับ 13 เมษายนนี่เขาสิมีคนเล่นน้ำสงกรานต์กันตลอดเส้นทางนะครับ อันนี้ผมกำลังสิเดินทางไปผ่านหน้าวัดถ้ำผาแด่น บ้านนากับแก้นะครับ ก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้รถลาม้าช้างหลายอยู่บ่ คนเล่นน้ำสงกรานต์อยู่บ่นะครับ ของเขตจังหวัดสกลนคร เส้นทางในการเมือนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากบ้านโนนสมบูรณ์ ตอนนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่นะครับ กำลังสิไป เดี๋ยวผมสิ ก็เงียบนะครับ คนก็อยู่เฮือนไผเฮือนมัน มิดจีรี อากาศฮ้อนนะครับ อากาศฮ้อนหลาย ตอนนี้ 32 องศาครับ 32 องศา เวลาก็เนี่ย 11 โมง 25 นาที 26 นาทีครับ 11 โมง 26 นาที ผมถ่ายหน้ารถให้ ใกล้ๆ สิเที่ยงแล้วนะครับ อากาศก็ 32 องศา ก็ฮ้อนพอสมควรเลย กำลังสิเข้าเส้นกลางของบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นสถานีตำรวจภูธรดงมะไฟ สถานีตำรวจภูธรดงมะไฟนะครับเนี่ย ก็บ่ค่อยมีประชาชนมานั่นปานใด เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนนะครับ มีมอไซค์มา มอไซค์และรถยนต์ สงกรานต์บ่กล้าพรวดพราดออกไป อันตราย <laughs> กะสั่นไหวแน่นะครับเด้อ เพราะว่าไอ้ตัวล็อกกระจกผม จักผมเอาไว้ไสนะครับ เนี่ยมันก็มีด่านชุมชนด้วยเนี่ย บ้านโนนสมบูรณ์เนี่ย มีด่านชุมชน บ่ได้ขับไวนะครับ ใช้ความเร็วประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่าในหมู่บ้านนะครับ ออกจากโนนสมบูรณ์ก็เข้าบ้านโพนก้างปลานะครับ บ้านโพนก้างปลา อันนี้คือบ้านโพนก้างปลา ก็ยังบ่มีคนเล่นน้ำนะครับ ส่วนมากก็สิอยู่ไผอยู่มัน เฮือนไผเฮือนมัน บ้านโพนนี่ก็บ้านใหญ่อยู่นะครับ 500 กว่าหลังคา แล้วก็มีด่านชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ ในตำบลดงไผ่เนี่ย มีด่านชุมชน แล้วก็มาอยู่ตามนโยบายนะครับ เดี๋ยวเฮาสิออกถนนเส้นศรีวิชาเต่างอยนะครับ ขวางเฮาทางหน้านี่ละ ซึ่งถ้าปีก่อนๆ เนี่ย โอ้ย ช่วงนี้เนี่ยรถติดขนาดนะครับ วันที่ 13 14 15 เนี่ย รถติด เพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวเต่างอยและเที่ยวผาแด่น ปีนี้เดี๋ยวออกเบิ่งว่ารถเพิ่นสิหลายบ่ นี่กำลังออกมานะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน โอ้ รถว่าง ไม่ ผู้ใหญ่ยังสิมานบมืออยู่ในสงกรานต์ <laughs> โอ้ รถกะบ่หลายปานใดนะครับ ถนนเส้นนี้ที่ผมกำลังไปเนี่ยก็คือมุ่งหน้าอำเภอเต่างอยนะครับ เพิ่นกำลังขยายถนนสองฝั่งทาง แต่วันนี้เพิ่นหยุดนะครับ เพิ่นหยุดสงกรานต์ รถก็ถือว่าบ่หลายนะครับ ถือว่าบ่หลาย มีพอสมควร ปกติสิติดตั้งแต่นี้นะครับ เนี่ย ติดจากบ้านโพนเนี่ย ที่เฮากำลังมุ่งหน้าไปบ้านนากับแก้ ซึ่งฮอดบ้านนากับแก้ บ้านดุงน้อยก็สิเลี้ยวเข้าผาแด่นนะครับ แต่ผมบ่ได้เข้านะครับ ผ่านหน้าทางเข้าซื่อนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่ก็เทือกเขาภูพานนะครับ โอ้ ดอกไม้ก็เหลืองกำลังบานนะครับ สวยงาม เดี๋ยวมีรถขี่ไล่หลังครับ ต้องทำความเร็วจักหน้อย ก็บ่ได้ใช้ความเร็วหลายนะครับ 60 ประมาณ 60 เพิ่นกำลังเฮ็ดถนน ขยายถนน เพราะว่าเป็นเส้นที่นักท่องเที่ยวมาหลายนะครับ แต่ปกติถ้าบ่มีโควิดเนี่ย โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยครับเนี่ย ช่วงใกล้เที่ยงเนี่ย วันที่ 13 14 15 เมษาเนี่ย ติดยาวเหยียดเลยล่ะ ฟ้าก็อยากขมุกขมัวจักหน่อยนะ เมื่อวานนี่ก็รินปรอยๆ ฝน มื้อนี้คือสิบ่ตกมั้งมื้อนี้ เย็นเงียบ โอ้ย นี่แถวนี้สิเป็นร้านก้อยร้านลาบนะครับ สองร้าน ปิ้งไก่พร้อมตำบักหุ่งนะครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวกะเพิ่นก็สิแวะกินนะครับ ร้านไก่ย่างปลาเผา ส้มตำ อาหารตามสั่ง ซ้ายมือ ถนนก็โล่งครับ โล่ง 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 พอดีเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่ารถนักท่องเที่ยว รถบัสนักท่องเที่ยวจากจังหวัดสงขลา เพิ่นแหกโค้งอยู่หน้าอุทยานผายล ก็เพราะว่าช่วงนั้นนี่รถ 10 ล้อรถหยังสิลงมาสิเบรกแตกหยังหลายอยู่ได้ครับ ตอนนั้นรถลงดุครับ คนบ่ชินพื้นที่นะครับ รถทัวร์เพิ่นอาจจะบ่ชินพื้นที่ เพิ่นก็เลยลงมาแฮง ปกติเฮาเชิญเกียร์ลงมากะค่อยไปค่อยมามันก็ไปได้อยู่ครับ มันอาจจะลงมาแฮงแล้วเอาบ่อยู่นะครับ พี่น้องชาวสงขลาก็เห็นว่าเจ็บหนักอยู่สองสามคนแล้ว นอกนั้นก็เจ็บพอสมควร การรถกู้ชีพในเขตอำเภอเมืองก็ไปเกือบทุกตำบลนะครับ ไปซอยเหลือพี่น้องจากจังหวัดสงขลา เห็นว่ากะบ่เสียชีวิตจักคนกะโอเค ให้รอดปลอดภัยทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือด่านชุมชน ด่านใหญ่ของตำบลนะครับ หม่องนี้บ้านนากับแก้เนี่ย บ้านนากับแก้ บางคนมันก็สอบถามเส้นทางนะครับ ออกจากไสไปไส เมื่อกี้นี้ก็ถ้าเฮาสิเลี้ยวเข้าก็ ถ้าปกติมื้อธรรมดานี่เลี้ยวขึ้นไปผาแด่นได้นะครับ แต่ถ้ามื้อเทศกาลนี่บ่แนะนำให้ไปเส้นนี้นะครับ เพราะว่ามันสิสวนทางกัน เฮาต้องมาเลี้ยวอยู่บ้านนากับแก้ เขาฮ้องคุ้มโนนวิเศษนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้านี่มันสิมีทางบอกอยู่นะครับ รถเฮาขี่ไปก็บ่ได้เอาขึ้นนะครับ ไปจอดอยู่ลานจอดรถ มันสิมีป้ายบอกอยู่นะครับ ว้าย เจ้าถนนตัวเนี่ย <laughs> เจ้าถนน งัวกี้นะครับ แถวนี้ยังมีการปล่อยอยู่นะครับ ยังบ่ได้ผูกผู้เลี้ยงนะ ยังมีการปล่อยอยู่ นี่ นานๆ โอ้ย แล่นตัดถนน <laughs> เนี่ยครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็วัดถ้ำผาแด่นนะครับ เนี่ย นี่แหละครับ เนี่ย ก็ไปก็บ่ไกลนะครับ คือฮอดลานจอดรถ วัดถ้ำผาแด่น แต่ผมบ่ได้เข้านะครับ ผมสิเข้าบ้านเหล่านกยูง แล้วก็หนองไผ่โพนแดงนะครับ สิไปสรงน้ำอยู่โพนแดง บ้านหนองไผ่นี่ก็สุดเขตของอำเภอเต่างอยนะครับ ของอำเภอเมือง สุดเขตของอำเภอเมืองต่อเขตอำเภอเต่างอย ซึ่งอำเภอเต่างอยก็มีพญาเต่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเยี่ยมมาชมมาบนบานศาลกล่าว อันนี้ก็โรงปลูกกัญชานะครับ โรงปลูกกัญชา แต่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วยังบ่ได้ปลูกนะครับเนี่ย โรงปลูกกัญชาที่ถูกต้องนะครับ มีกล้องวงจรปิด มีหยัง มีมุ้งป้องกันไว้เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วก็คือถนนเส้นนี้ยังโล่งอยู่นะครับ ยังโล่งอยู่ บ่หลาย ภาพอาจจะสั่นไหวแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ บ่นิ่ง ปกติผมสิมีอันตัวติดกระจกรถน่ะนะ แล้วก็เฮาก็ห้อยใส่ ภาพมันสินิ่งกว่านี้อยู่ ชมแล้วก็ผมก็สิถ่ายบรรยากาศนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ จนฮอดโพนแดง กะพี่น้องกะช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ชื่อยูทูบก็คือ รวมซุอย่างที่ดีนะครับ รวมซุอย่างที่ดี ซุอย่างก็คือทุกอย่างนั่นแหละครับ เป็นภาษาผู้ไทย รวมซุอย่าง อันนี้บ้านเหล่านกยูงนะครับ เพิ่นก็มีด่านชุมชนคือกัน บ้านเหล่านกยูง ยังเป็นเขตของตำบลดงมะไฟอยู่นะครับ อำเภอเมืองสกลนครนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สัญญาก็ให้แล้วเสร็จในสิงหาปีนี้นะครับ เพิ่นสิเร่งให้แล้วก่อนสิงหาว่าซั่น บ้านเหล่านกยูงนี่เว้าภาษาผู้ไทย แล้วก็บ้านข้างหน้านี่คือบ้านหนองไผ่ หมู่ 7 และหมู่ 12 นี่ก็เป็นภาษาที่ผมเว้าอยู่นะครับ ว่าภาษาผู้ไทย ภาษาดั้งเดิมนะครับ อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนาเนี่ยนะครับ เฮ็ดนา อาชีพเสริมก็รับจ้างทั่วไป บางคนก็เฮ็ดไร่มัน ปลูกผักสวนครัวหยังไป ที่หลักๆ ก็คือเฮ็ดนานะครับ บางคนก็มีกำลังในกับเฮ็ดงานอยู่ในเมือง รับจ้างตามโรงงานนะครับ แต่หลักๆ เลยก็คือเฮ็ดนา เป็นชุมชนที่เกื้อกูลกันนะครับ ดูแลกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ้านนี้รวมสองหมู่ก็ประมาณเกือบประมาณ 600 หลังคา 500 600 นะครับ ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่กันเป็นกลุ่ม ถ้ามาถามชื่อคนนะครับ ติดตามคนอยู่บ้านนี้ ถามปุ๊บนี่สิฮู้จักเบิดบ้านเลยครับ ว่าผู้นั้นผู้นี้เนี่ย อย่างชื่อผมนี่มาถามส้นใดก็ได้ครับ ฮู้จักรองรวมบ่เนี่ย เขาก็สิฮู้จักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนที่ไปมาหาสู่กัน ทักทายปราศรัยกัน บ่แม่นว่าต่างคนต่างอยู่นะครับ มีหยังก็ซอยเหลือกัน งานศพงานเมรุ ซึ่งเป็นประเพณีของคนอีสานที่ดี ดูแลกันไปนะครับ ก็เลยมีความใกล้ชิด รู้จักกันนะครับ วันนี้ผมสิเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงเรียน ขวามือก็คือวัดป่าหนองไผ่นะครับ วัดป่าหนองไผ่ แต่ก่อนเจ้าอาวาสเพิ่นก็อยู่นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นย้าย อาจารย์สุธรรมเนี่ย เพิ่นย้ายไปอยู่วัดป่าบ้านตาดนะครับ ไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่พุ้น ชื่อจริงใหม่เพิ่นว่าจั่งใดบุนี่ พระราชหยังบุนี่นะ ผมก็จำบ่ได้ อันนี้ผ่านเข้าหน้าโรงเรียนหนองไผ่ เข้าสู่เขตบ้านหนองไผ่หมู่ 7 นะครับ เข้ามาก็สิเจอด่านชุมชน บ้านนี้ก็บ่เล่นน้ำคือกันครับ บ่มีเล่นน้ำ ด่านชุมชนก็สิมี อสม. ผู้ใหญ่บ้านครับ อสม. กับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ผู้ซอย ก็เวลานี้ก็ 11 นาฬิกา 40 นาทีนี่ โอ้ เงียบเหงาได้คน เงียบเหงา เงียบเหงา เดี๋ยวเราไปใกล้ๆ ร้านค้าสิมีคนอยู่บ่ คนกายทางก็ยังบ่อยากมี โอ้ จอดรถสองฝั่งเนาะ อีโพเอ้ย ไปได้อยู่ดอกหวา ร้านค้านายมานะ กันสีทา พี่น้องผ่านไปผ่านมามันก็ใส่แมสอยู่ได้ล่ะ <laughs> นะครับ ถ้าเลี้ยวขวากะ เฮาก็ออกเข้าไปสู่เต่างอยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็เข้าดงหลวงอำเภอเมือง เข้าไปตัวเมืองสกลนครนะครับ แต่ผมสิเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมสิเลี้ยวซ้ายไปบ้านโพนแดงนะครับ บ้านโพนแดง ว้าย งัวคือเข้ากลางบ้านเนาะ บ้านนี้งัวเลี้ยงเนี่ย เป็นงัวยังปล่อยอยู่ครับ ปล่อยลงท่ง ยามแลงไปลัดเอา บางตัวก็มันฮ้อนหลายมันก็ขึ้นมานะครับ เป็นงัวไทกี้นะครับ งัวกี้ ตัวนี้ก็ประมาณหมื่นบ่ได้เนี่ย <laughs> เราหาซื้อหมื่นหนึ่ง จักเขาสิขายบ่ขาย ตัวน้อยๆ นี่ก็ได้ แต่ก่อนส่ำนี้ 5,000 4,000 นะครับ เดี๋ยวนี้หมื่นขึ้น อีกประมาณ 2 กิโลนะครับ ฮอดจุดหมายที่ผมสิไปสรงน้ำ ถนนเส้นนี้ถ้าเฮาบ่หยุดนะครับ ไปเรื่อยๆ มันสิฮอดตัวเมืองสกลนครนะครับเนี่ย หนองไผ่ โพนแดง ดงหลวง นายอ เลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองเลยครับ ก็ถือว่าเป็นถนนที่พอไปได้นะครับ บ่เสียหาย แล้วก็บ่แม่นดีเลิศครับ ถือว่าขับรถขับหยังกะสะดวกสบาย บ่ค่อยเป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนเส้นนี้นะครับ ถึงแล้วบ้านโพนแดง เดี๋ยวผมเข้าไปส่งอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ เพิ่นมีงานหยังน้ออยู่หนองกระเดิดเนี่ย เพิ่นมีงานหยังเนี่ย คนคือหลาย เพิ่นสิจัดรำวงบ่หรือเป็นหยังเนี่ย ใส่สายรุ้งสายหยังจับเจือ โอ้ย เปิดเพลง เปิดเพลงเล่นสงกรานต์กัน แต่บ่แม่นหดนะครับ เพิ่นอาจจะสรงพระสรงหยังนี่ล่ะ หรือบวงสรวงหยังสักอย่าง บ่ได้จอดเบิ่งครับว่าเพิ่นเปิดเพลง ย่านมันถืกเพลงลิขสิทธิ์ ถ้าเพิ่นบ่เปิดเพลงแล้วสิจอดถามอยู่ ผมสิเลี้ยวขวาเข้ากลางหมู่บ้าน เลี้ยวขวาเข้ากลางหมู่บ้านนะครับ เส้นนี้ไปบ้านบึงทวายนะครับ ทะลุไปบ้านบึงทวาย กะสรุปแล้วก็บ้านใดก็บ่มีเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ บ่มี ตามที่ทางการเพิ่นห้ามบ่ให้เล่น เพิ่นก็บ่เล่นนะครับ ถือว่าเอาตามกฎระเบียบอยู่ เนี่ย ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเนี่ยนะครับเด้อ จากกระผมรองรวม คลิปวิดีโอของรวมสู่อย่างที่ดีนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เดี๋ยวผมสิลงนั่งแป๊บนึง โอกาสหน้าเดี๋ยวสิมีคลิปแนวใดดีๆ ก็สิได้มานำเสนอให้สมาชิก FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ จากกระผมรองรวมแก้วมาครับ สวัสดีครับ